ครับ สวัสดีครับ
ตลาดตกต่อเนื่องเนาะแนวรับใหญ่ๆก็รอกันอยู่ตรงนี้
ครับ
1,300 จุดอยู่นะคะ
ครับ
ไม่เด้งนะคะ
ครับ
ค่ะถ้างั้นในสถานการณ์ตลาดที่ปรับตัวลดลงตรงนี้เรายืนดูต่อไปหรือเปล่าคะ
อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้านะครับที่ว่า
ค่ะค่ะ
ภาพมันแย่มาก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ หลุดแนวรับสำคัญที่ 1,326 เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เราจะได้เห็น
ค่ะ
1,300 เนี่ยมันก็มีสูงมากๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่บริเวณ 1,300 เนี่ยสามารถเก็บได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อน นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราก็มีหุ้นที่มีอยู่ในมือเนี่ย
ค่ะ
30-40% อยู่แล้วเราเก็บไปแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเขาเก็บเพิ่มอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการปรับลดลงในวันนี้เนี่ยผมมองว่าสาเหตุใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
โอเคกลุ่มพลังงานกดดัน
ค่ะ
แต่มันมีที่น่าแปลกใจคือธนาคารพาณิชย์ซึ่งอยู่ในราคาในระดับต่ำอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังลงต่อ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบภาพตลาดที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่
อืม
นะครับคงต้องรอดูอาการสักพักนึงนะครับ
อืม ค่ะถือว่าเป็นแพนิคไหมฮะช่วงนี้20จุด
คือมันไม่ได้เป็นแพนิคนะพี่มันค่อยๆซึมลง
อ๋อมองซึมลงนะคะ
นะครับใครที่ติดหุ้นก็ไม่ได้ขาย
อ๋อเออใช่ใช่ไม่ขายแล้วล่ะอืม
นะครับมันเหมือนแบบ ใช่แล้วที่ลงมาเนี่ยมันเพราะว่ามันเป็นแรงขายกดดันมากกว่าที่แห่กัน จะมาทิ้งหุ้นกันตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นภาพของการที่มันมีแรงขายกดดัน
ค่ะใช่ อืม
จากมือที่มองไม่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่ควรเราไม่ควรรีบเข้าไปเสี่ยง
ค่ะ
ครับ
อืมก็แนวรับณบริเวณนี้คนที่จะเข้ามารับนี่น่าจะเป็นในส่วนของกองทุนหรือว่าในประเทศคะ
คือตอนนี้เนี่ยความคาดหวังที่ผมเคยมีเช่น LTF ปลายปี นะครับ
ค่ะ
Windows Dressing เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นอยู่ก็คงต้องรอดูครับพี่แต่ที่รู้ถ้าเกิดเรามีหุ้นอยู่ตอนนี้เราต้องถามว่าเรามีหุ้นกลุ่มอะไรถ้ามีหุ้นกลุ่มธนาคารไม่ได้มีกลุ่มอสังหาเป็นของผมก็คงไม่ขาย
ค่ะ
ราคามันต่ำแล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเรามีหุ้นในกลุ่มที่แบบว่า ตัวเล็กและเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเยอะๆเนี่ยอาจจะขายออกไปก่อนก็ได้เพราะอีกนานมันกว่าจะมันกลับมานะครับ
อืมค่ะค่ะตัวเล็กที่ว่าก็ตัวเล็กว่าไปนะคะ
ครับ ครับ
อืมค่ะในส่วนของหุ้นตัวใหม่นะคะคุณประกิตที่พี่ดู ตัวใหญ่ที่เข้ามาในเทรดในตลาดคือ SPRC
ครับ
ยังต่ำจองอยู่นี่อยู่ในกลุ่มของโรงกลั่นใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้ค่ะ
คือผมมองว่า SPRC เนี่ยมันก็มาเจอ sentiment ตลาดไม่ดีด้วยแล้วก็
ค่ะค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็กระจายให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพอตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เทขายกันนะครับหาคนซื้อไม่มี
อืม
นะครับแต่ถ้าถามในแง่ของ
ค่ะ
valuation เนี่ยมันน่าสนใจไหมทุกวันนี้มันก็1เท่า book
ค่ะ
ถ้าใช้ book value ปีนี้
อืม
นะครับหรืออาจจะเพียงแค่ประมาณ 0.9 เท่า book ถ้าใช้ book value ปีหน้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาณปัจจุบันก็ถือว่า ไม่แพงถ้าเทียบกับตัวโรงกลั่นอื่นๆนะครับอาจจะเรียกว่าถูกด้วยซ้ำไป
ค่ะ อือฮึ
เพียงแต่ว่าสถานการณ์ตลาดตอนนี้เนี่ยมันปล่อยหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยเยอะไป
อ๋อค่ะ
นะครับวันนี้เขาก็สาดหุ้นกันออกมานะครับ
อืมกองทุนเขาไม่ซื้อกันอะเนาะก็เลยให้ขายให้รายย่อย
ครับ ครับ
<laughs> ก็ยังต่ำจองนะคะตัวนี้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะแตกต่างจากตัวเล็กคือ TACC กับเถ้าแก่น้อยนะคะที่ยังบวกอยู่
ครับ
ทำไมพวกนี้ถึงบวกได้ฮะ
ก็ ส่วนหนึ่งก็ Market Maker อาจจะเก่งครับ
หืม
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง Market Maker แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องของ valuation ปัจจุบันก็แพงทั้งคู่แล้วนะครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะก็ Market Maker เก่ง SPRC นี่ lead ของแบงก์ไทยพาณิชย์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
lead หลายตัวเนาะเพราะตัวใหญ่
ครับ
ค่ะในส่วนของทางด้านหุ้นที่ขึ้นมามีเซนเทลนะคะคุณประกิตแล้วก็มิ้น
ครับครับ
ที่พี่เห็นนะฮะกลุ่มนี้เป็นยังไงฮะที่ยังเขียวขึ้นมาสวนตลาด
ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าทั้งกลุ่มเราก็ปรับเป็น neutral แล้วนะครับ
ค่ะกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ
ก็อาจจะถือไปได้แต่ว่าก็ระมัดระวังครับ
เห็นบวกสวนขึ้นมานะคะ
ครับ
ได้นั่นก็เป็นข้อมูลนะคะแล้ว IRPC ก็ยืนนะตอนนี้
ครับ
นะฮะก็ในส่วนของซีรีส์ Z ที่บอก short เมื่อเช้าล่ะคะตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่บริเวณ 836
ครับ ครับ
ปิด short ได้ยังฮะ
ก็ ผม อยากถือไปก่อนครับพี่
อ๋อที่เปิดมาเมื่อเช้านะคะที่ 843 842นะคะ
ใช่ ใช่ครับถือไปก่อนดีกว่าครับ
อ๋อถือไปก่อนถ้าถือไปก่อนพี่ก็ มองคุณปิงเอ้ยคุณประกิตมองว่าปรับตัวลดลงสิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อีก10จุดหรือเปล่าแนวรับใหญ่
ก็ตลาดเราก็ลุ้น 1,300 มาฮะพี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงถือจนกว่าตลาดมันจะเห็น
อืม
1,300 อารมณ์นี้
อืมค่ะค่ะก็
แต่ทั้งนี้เนี่ย ก็อยากให้นักลงทุนระมัดระวังภาพการลงทุนโดยรวมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าภาพเทคนิคมันไม่ดี นะครับมันก็เหมือนอย่างที่ฉายในสยามภาวลัยเลยพี่แล้วมันขัดแย้งกับภาพพื้นฐานมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับคือภาพพื้นฐานเนี่ยเราเชื่อว่าเฮ้ยเศรษฐกิจปีหน้านะมีการฟื้นตัวนะครับ SET Index เนี่ยน่าจะค่อยๆขยับปรับเพิ่มขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างหนัก นะครับก็คงต้องระมัดระวังการลงทุนไว้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามในเรื่องราวของข้อมูลแต่ว่าหุ้นกลุ่มพลังงานไม่ต้องเข้าไปแล้วนะคะ
ก็ ตอนนี้ยังครับ
ค่ะถึงแม้ว่าปรับตัวถอยลดลงต่อเนื่องก็ตามนะฮะ
ครับอย่างน้อยก็ต้องรอให้พ้นวันพรุ่งนี้ไปก่อนนะพรุ่งนี้รายการสต็อกน้ำมันดิบ นะครับ
อ๋อสต็อกน้ำมันดิบว่าเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าสต็อกปรับตัวลดลงก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ก็อย่างน้อยราคาน้ำมันก็อาจจะชะลอการปรับลดลงนะครับมันก็จะเป็น
ค่ะ
sentiment เชิงบวกระดับหนึ่ง
อืมค่ะอ่ะก็ถ้ารอดูแต่ ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะสำหรับสถานการณ์น้ำมันก็ยัง oversupply กันอยู่นะฮะ
ครับครับ
ค่ะก็รอกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมาก
ครับพี่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็น
ครับ